รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้เข้ามาใหม่อีก หนึ่ง คันนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ Prerunner พาไปชมด้านในกันเลย ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่ ๆ เลย ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ หกสิบ ปีของ รีโวนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆรถ อันนี้ก็จะเป็น สี่ ประตูนะครับ อ่า ส่วนด้านหลังก็เป็น สี่ ประตู ส่วนล้อก็เป็นแม็กเรียบร้อยนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย มีสัญลักษณ์โตโยต้าโลโก้แล้วก็มีสัญลักษณ์ครบรอบ หกสิบ ปี ถามว่าสวยไหมคันนี้สวยมากนะครับ อ่า หกสิบ ปีมันจะเป็นตัวนี้นะครับโตโยต้าหกสิบ ปี โอเค เดี๋ยวพาไปชมพวงมาลัยกันหน่อย พวงมาลัย multifunction นะครับ ปุ่ม push start คันนี้เลขไมล์สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย กิโล ถ้าพี่ๆท่านใดกำลังหารถ สี่ ประตูอยู่นะครับ ติดต่อผมมาได้เลย ผมมีให้ หนึ่ง คันเป็น โตโยต้ารีว่เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ คันนี้ โอเค